สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกัน EP ที่ 82 นะคะพี่ ลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงิน เบอร์โทร 0659741521 นะคะ ID Line 0659741521 นะคะพี่ สแกน QR Code เพิ่มเพื่อนกันได้นะคะพี่ รายการที่ 1 นะคะ EP ที่ 82 นะคะพี่ อันนี้มาพบกันที่รายการที่ 1 นะคะ น้องซูมกล้องให้ก่อนนะคะพี่ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นสังกัจจายน์วัดสุทัศน์นะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้เลย นี่นะคะ ชัดไหมคะพี่ ถ้าไม่ชัดยังไงช่วยบอกน้องด้วยนะคะพี่ นี่นะคะ นี่สภาพสมบูรณ์นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ๆ นี่นะคะ รายการนี้รายการที่ 100 นะคะ นี่วันนี้น้องได้เขียวเขียวเนื้อเขียวอมเหลืองมาแบบนี้เลยนะคะพี่ เนื้อเก่าๆกันเลยนะคะ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่ 100 นะคะ น้องขอค่าเดินทาง 50 บาทนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่ 2 นะคะพี่ อันนี้จะเป็นซุ้มกอนะคะพี่ มีคราบผุแบบนี้เลย นี่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ นี่นะคะ สวยแบบดั้งเดิมของเขาเลยนะคะพี่ ไม่มีชำรุดตรงไหนนะคะเนี่ย นี่นะคะ มีคราบกุคราบขี้เบ้าเลยนะคะพี่เนี่ยเขาเรียกคราบเลยนะ น้องก็เรียกไม่ค่อยจะถูกนะคะพี่ นี่นะคะ วันนี้น้องเปิดไว้ที่ 100 นะคะ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อว่านนะคะพี่ เนื้อผง นี่นะคะหลวงปู่ทวด องค์นี้น้องเปิดไว้ที่ 100 นะคะพี่ ชัดไหมคะเนี่ย นี่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะคะพี่ น้องขอคนปิดจริงนะคะ อย่าปิดพระน้องเล่นนะคะพี่ นี่นะคะ นี่อยากได้รูปเพิ่มเติมทักมาที่สแกน QR code น้องได้นะคะพี่เพิ่มเพื่อนขอรูปเพิ่มเติมองค์นี้ต้องเปิดที่ 100 นะคะ ต่อไปรายการที่ 4 นะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อแบบนี้เลย นี่มีตะเข็บข้างด้วยนะพี่ นี่น้องไม่ทราบว่ากี่ชายนะคะ นี่ค่ะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่องค์นี้น้องเปิดไว้ที่100นะคะ นี่ค่ะ น้องขอค่าเดินทาง50 บาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่5นะคะ อันนี้จะเป็น พิมพ์นิยมนะคะพี่ วันนี้น้องได้เนื้อมาแบบนี้นะคะ เนี่ย ไม่รู้ว่าพี่ๆชอบกันไหม นี่นะคะ อันนี้ น้องว่าสวยคนละแบบนะคะพี่ นี่นะคะ หน้ายิ้มๆแบบนี้ นี่ค่ะ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่100นะคะพี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่100นะคะพี่ ต่อไปรายการที่6นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะ อันนี้จะ มีคราบกุคราบเม็ดทรายนะคะพี่คราบขี้เบ้าเลยเนี่ย นี่นะคะ อันนี้พระสภาพสมบูรณ์นะคะพี่ไม่มีชำรุดตรงไหนนะคะเนี่ย นี่นะคะ ตรงนี้น้องเปิดไว้ที่100นะคะพี่น้องขอค่าเดินทาง50 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่7นะคะ อันนี้จะเป็น สังกระจายน้องไม่ทราบว่าสังกระจายที่ไหนนะอันเนี้ย นี่นะคะ เนี่ยเนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้เลย นี่นะคะหน้าท่านจะสึกหน่อยนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ ไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะคะพี่ นี่ค่ะเนื้อสวยๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่8นะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะเนี่ยไก่หางสามเส้นนี้เนี่ย นี่นะคะ นี่เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่จุกเต็มนะไม่มีชำรุดนะพี่ นี่ค่ะ ดูให้ชอบกันนะคะพี่แล้วค่อยรับกันไป อยากได้รูปเพิ่มเติมสแกน QR code มาเพิ่มเพื่อนกับน้องได้นะคะพี่ นี่นะคะ ตรงนี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะพี่ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่9นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่อันนี้จะเป็นพิมพ์มือรองนะ นี่นะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่วันนี้น้องได้มาแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ๆนี่องค์นี้สวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ แคปเบอร์แคปรูปพระให้ตรงนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่100นะคะพี่น้องขอค่าเดินทาง50 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่10นะคะ จะเป็น ใบพุทราห้วยเขนนะคะพี่ นี่นะคะ ชัดไหมคะพี่ นี่นะคะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ๆนี่นะคะพี่สวยๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ องค์นี้น้องเปิดไปที่100นะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะพี่ อันนี้จะเป็น พระล่วงแม่ อะไรนะ น้องพูดผีอะ หูย่าน นี่นะคะพี่ แบบนี้เลยเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่น้องได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่นะคะ เนี่ยน้องได้มาแบบนี้เก่าๆสวยเลยสวยเลยนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่แล้วค่อยรับกันไปนะคะพี่ ตรงนี้น้องเปิดไว้ที่100นะคะน้องขอค่าเดินทาง50 บาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่12นะคะพี่ อันนี้จะเป็นพระรอดนะคะ นี่ อันนี้พระรอดทางลำพูนไหมพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะ นี่นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ นี่ค่ะ เนี่ย ค่อยๆดูนะคะพี่ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เนี่ยดูช้าๆนะคะพี่ ชอบองค์ไหนอะไรยังไงแคปรูปบอกเบอร์น้องด้วยนะคะเผื่อน้องไปข้างนอกแล้วน้องก็จะได้รู้รันหมายเลขไว้นะคะพี่ ตรงนี้น้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่13นะคะ อันนี้จะเป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่นะคะ นี่เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ค่ะ ได้มาแต่ละรอบเนื้อจะไม่เหมือนกันนะคะพี่จะคล้ายๆกัน นี่ค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ตรงนี้น้องเปิดไว้ที่100นะคะแคปรูปทันไหมคะพี่ บางช่วงบางตอนน้องอาจจะพูดไวเกินไปนะคะพี่ ขออภัยในที่นี้ด้วยนะคะนี่นะคะพี่ สวยแบบนี้เลยตรงนี้น้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่14นะคะ อันนี้เป็นพระกุท่ากระดานไหม น้องไม่รู้นะพี่พูดผิดพูดถูก ไม่ค่อยจะรู้พิมพ์เท่าไหร่นะคะพี่ นี่นะคะ นี่ค่ะน้องได้มาแบบเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะพี่นะ เนี่ย องค์นี้น้องเปิดไว้ที่100นะคะน้องขอค่าเดินทาง50 บาทนะคะพี่ นี่นะคะ ได้เลี่ยมเก่ามาแบบนี้เลยพี่ ตรงนี้น้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่15นะคะ อันนี้จะเป็น หลวงปู่ทวดนะคะพี่หน้าปี05นะคะ นี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจทักสอบถามน้องได้นะคะพี่นี่นะคะ ได้แบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ไม่มีชำรุดตรงไหนนะคะ นี่หน้าตาคมชัดกลีบบัวคมเลยนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะพี่นะ นี่นะคะ ตรงนี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่16นะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์พี่ตานะคะพี่ นี่ เนื้อมันแบบนี้เลยนะคะพี่เนี่ยเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ สวยไหมคะพี่ สวยน้องก็สวยพี่อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะพี่ นี่นะคะ น้องไม่มีเก็บปลายทางนะคะ พี่น้องขอคนพร้อมโอนนะคะ พี่นะ นี่นะคะ น้องไม่มีเก็บปลายทางจริงๆองค์นี้น้องเปิดไว้ที่100นะคะ น้องขอค่าเดินทาง50 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่17นะคะพี่ อันนี้จะเป็น เหรียญ หล่อหลวงพ่อน้อยหน้าเสือนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ นี่หน้าตาคมชัดแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่ ไม่มีชำรุดตรงไหนนะคะองค์นี้น้องเปิดที่100นะคะ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่18นะคะ อันนี้จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่เม็ดไข่ปลาเต็มเลย นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะคะพี่ ช่วยน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ค้ามือใหม่ด้วยนะคะพี่ นี่ชัดไหมคะองค์นี้น้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่19นะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินไม้โพไอ้นี้นะคะพี่หล่อโบราณนะคะ พิมพ์โบราณเรียกอีกอย่างเป็นพิมพ์ชาวบ้านนะคะพี่ <coughs> นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ นี่ องค์ล่ำบึกเลยนะคะพี่สวยๆแบบนี้นี่นะคะ ชัดเจนไหมคะพี่ ถ้าอยากได้รูปเพิ่มเติมทักมาหาน้องได้นะคะ สแกน QR code เพิ่มเพื่อนกับน้องมาได้เลยนะพี่นะ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่100นะคะพี่ ต่อไปรายการที่20นะคะ20จะเป็น จอบหลวงพ่อไปนะคะพี่ นี่ นะแบบนี้เลย เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ อันนี้จะออกปีเลยเนี่ย2478นะคะพี่ นี่นะคะ ชัดไหมคะพี่ ตรงนี้เราเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่21นะคะพี่ เป็นพิมพ์นิยมนะคะ นี่ เนื้อแบบนี้น้องไม่เคยได้มาเลยนะพี่นะเพิ่งได้มาครั้งนี้ครั้งแรกนะคะพี่ นี่ หน้าสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ๆแล้วค่อยเล่ากันไปนะคะ แคปรูปแคปจดเบอร์ให้ตรงกันนะคะพี่นี่นะคะสวยๆแบบนี้เลย องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่22นะคะพี่22จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะนี่ เนื้อแบบนี้เลยนะคะพี่แต่น้องไม่ทราบกี่ชายนะพี่นะ นี่นะคะ สวยไหมคะพี่ นี่ องค์นี้น้องเปิดไปที่100นะคะมีคราบขี้เบ้าด้วยนะคะพี่เนี่ยเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยคราบเกาะข้างในซอกแขนเลยนะคะพี่ นี่นะคะองค์นี้ต้องเปิดไปที่100นะคะ ต่อไปรายการที่23นะคะ อันนี้จะเป็น รูปหล่อหลวงปู่บุญไหมเนี่ยอย่างเงี้ย นี่นะคะ นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่นี่นะคะ อันนี้เป็นของหลวงปู่บุญนะคะพี่ นี่สวยๆแบบนี้เลย องค์นี้เราเปิดไว้ที่100นะคะแคปรูปแคปเบอร์ให้ตรงกันนะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่24นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่เนี่ยน้องชอบเนื้อแบบนี้เนี่ยเขียวๆแบบนี้นะคะแต่ไม่รู้พี่ๆชอบไหมเนี่ยแต่น้องก็ว่าสวยดีนะพี่นะ นี่ค่ะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่นี่น้องขอคนพร้อมรับพร้อมโอนนะคะพี่ นี่นะคะ ถ้าใครยังไม่พร้อมก็เลื่อนผ่านไปก่อนนะคะพี่เอาไว้วันหน้านะคะเผื่อมาอุดหนุนน้องใหม่นะคะพี่ องค์นี้น้องเปิดไปที่ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่25นะคะ นี่อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะพี่นะอันนี้จะมีเม็ดแร่ตรงศีรษะนะคะพี่ นี่ เนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้เลยนะพี่นะ เนี่ย หน้ายิ้มเลยยิ้ม อิ่ม อุดมสมบูรณ์เลยนะคะพี่ นี่นะคะอันนี้จะมีเม็ดแร่ตรงลำคอนะคะพี่ นี่นะคะ ชัดไหมคะพี่ นี่ตรงศีรษะเต็มเลยนะคะพี่ ตรงนี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะอันนี้หน้ายิ้มยิ้มพิมพ์แปลกๆนะคะพี่ ต่อไปรายการที่26นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่ แบบนี้เลยนะคะพี่เก่าๆแบบนี้กันเลย ดูให้ชอบนะคะพี่แล้วค่อยรับกันไปนะคะ นี่นะคะ ถ้าอยากได้รูปเพิ่มเติมสแกนหน้า QR code มาเพิ่มเพื่อนกับน้องนะคะเดี๋ยวน้องจะถ่ายรูปให้นะคะพี่ นี่นะคะองค์นี้น้องเปิดไปที่100นะคะพี่นะ ต่อไปรายการที่27นะ27จะเป็นพิมพ์ขี้ตานี่นะพี่นะ เนี่ย เนื้อจะเป็นแบบนี้เลย ชอบไหมคะพี่ นี่นะคะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ไม่ชอบไม่เป็นไรช่วยน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะคะพี่องค์นี้จะแบบคลาสสิกหน่อยนะคะพี่ นี่นะคะ น้องว่าผิวสวยดีนะคะพี่เนี่ยเนื้อแบบเนี้ย นี่นะคะ ต่อไปรายการที่28นะคะ อันนี้จะเป็นกิ่งราชการนะคะพี่ นี่นะคะอันนี้เนื้อเก่ามากเลยนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันแล้วค่อยรับกันไปนะคะพี่ นี่อย่าลืมกดช่วยน้องกดไลค์กดแชร์กดตามแม่ค้ามือใหม่ด้วยนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่100นะคะพี่นะ ต่อไปรายการที่29นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่ เนื้อแบบนี้เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะเนี่ย เนื้อสวยแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ หาไม่ได้แล้วนะพี่สวยๆแบบนี้ นี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่30นะคะ เนี่ย30จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยพี่ สวยกันคนละอย่างนะคะพี่นี่นะคะ เนี่ย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่31นะคะพี่ อันนี้จะเป็น อะไรเนี่ย กุพระนางแขนอ่อนไหม น้องก็คอยจะลืมชื่อนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่านะช่วยน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะคะพี่ ชัดไหมคะ นี่นะคะ ตรงนี้เราเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่32นะคะพี่ เนี่ย32จะเป็นพิมพ์นิยม นี่อันนี้หน้าตุ๊กตาไหมพี่ นี่นะคะอ้วนล่ำแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะ นี่นะคะ ชัดไหมคะพี่ ถ้าไม่ชัดยังไงทักมาขอรูปเพิ่มเติมกับน้องได้นะคะพี่ สแกน QR code ได้เลยนะคะ อันนี้อะไรติดไหมเนี่ย นี่นะคะ ตรงนี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่33นะคะพี่ 33 อันนี้จะเป็นขี้ตา นี่นะคะพี่ เนี่ยน้องชอบเนื้อแบบนี้นะ มันเลื่อมๆแบบเนี้ย น้องว่าคลาสสิกดีนะพี่นั่นเนี่ย พี่ๆชอบเหมือนน้องไหมพี่ นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่100นะคะ น้องเรียกหน้าแปะยิ้มเลยนะเนี่ย ต่อไปรายการที่34นะคะ นี่ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยม จะมีไม่ได้ที่ศีรษะนะคะพี่ นี่นะคะ นี่เนื้อสวยๆแบบนี้ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะพี่ ไม่มีชำรุดตรงไหนนะคะพี่ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะพี่นะ เนี่ย สวยจริงนะพี่นะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ น้องขอค่าเดินทาง50 บาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่35นะคะ อันนี้น้องได้พิมพ์นิยมซะส่วนใหญ่นะคะพี่ พิมพ์ที่ตาไม่ค่อยสวยที่น้องดูมานะคะพี่ ขนาดว่าคัดว่าพอได้ก็ยังหลุดมาเลยนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ๆ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่100นะคะ ต่อไปรายการที่36รายการสุดท้ายนะคะพี่ จบท้ายด้วยพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่ หน้าแบบนี้เลย นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะ ช่วยน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะคะพี่ หากน้องพูดผิดพลาดประการใดน้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะคะพี่ น้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่โอนยอดให้น้องตอนเช้า ขอให้พี่ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะพี่ กิจการเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมานะคะพี่ นี่องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่100นะคะ นี่นะคะ ชัดไหมคะพี่ แคปรูปกันทันไหมอ่ะ นี่นะคะ วันนี้น้องขอจบ EP ที่ 82 ไว้ณที่นี้นะคะพี่ น้องขอฝากลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงิน เบอร์โทร 0659741521 นะคะ ID Line 0659741521 ค่ะ หรือสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนกันก็ได้นะคะพี่ วันนี้น้องขอฝาก EP ที่ 82 ไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะพี่ สวัสดีค่ะ